มาแล้วเด้อจ้ะเสื้อช้างซิ่งคอลเลคชันใหม่สีม่วงลายไฟโคตรเท่โคตรตึงสามารถสั่งจองได้ที่เพจ เฟซบุ๊ค ช้างซิ่งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเด้อจ้ะ
ก็ต้องกราบสวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ช่องช้างซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่โอ้ยเอาหมวกกูไปเที่ยอะไรดิเราจะไปทริปนะทริปเขื่อนทริปเขื่อนวันนี้ ก็ มากันหลายหลายโกหลายโตนะทุกคนเศรษฐีโคราชเศรษฐีสกลนคร เศรษฐีหนองคายอะไรเยอะแยะ แต่ว่าพี่บงพี่แบงค์นี่คือไปก่อนเราแล้วนะครับทุกคนก็มีพี่เฟรมแล้วก็พี่ป๊อก สี่ห้าหกคัน ที่มาด้วยกันนะทุกคนอันอื่นเขาก็
เรากำลังผสมกะทิกินขนมหวานอยู่
เหรอผสมกะทิกินขนมหวาน แบบนี้เหรอนี่เหรอใช่ไหมขนมหวาน
เขาเขาไม่รู้จักคู่หูตัวร้ายว่ะนาย
อืมจริงๆเขายังไม่รู้จักคู่หูตัวร้าย
โอ้นายซัดเดี๋ยวกูนอน
โอ้ย ไม่ต้องสตาร์ทหลายรอบใช่ไหม
อัดเต็มถังเลยวะ
ฮะเต็มทางเลยอัดเลย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย Let's go รถเราสองทีค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะครับทุกคน เฟรมรถแตก เฟรมแตก ชุดสีแตก ไป เราต้องนั่งตูดๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ารถรถเราเฟรมมันอ้านะ เราต้องเอาขาบีบเฟรมไว้นะ เยเยโดเยโดดูเขาเล่นกัน ให้เอาไปก่อนนะทุกคนเรารอเล่นกัน หลังๆเลยอ่ะทีละสามสี่คันเนี่ย หลายคันก็ไม่อยากขี่กลัว หยอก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  หยอกโกอาร์มหยอกโกอาร์ม เขาไปกันถึงเขื่อนกันแล้วนะครับตอนนี้ เราก็เพิ่งออก เขาไปก่อนเลยทุกคน มีแต่ Wave มีแต่ Wave อย่าลืมเปิดก๊อกน้ำมัน สัตว์เอ้ย อ๋อทุกคนมันลากจนตัดเลยผมลากจนรถตัดอ่ะเมื่อกี้น่ะ ผมใส่จนรถตัดอ่ะ ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม สองทีเราหนาด้วยทุกคน เฟรมก็จะอ้า อย่าขี่ก็ต้องเอาเอาขากดไว้เรื่อยๆ เยสแอร์เอสคาบูหัวใจ ถ้าขี่มันได้รอบทุกคนมันดึงปู๊ดเลยนะรถเราอะ เล่นกันนิดๆหน่อยๆพอสนุกกันทุกคน พอได้แก้พอได้แก้ ล่าสุดนะเราไปทริปมาไม่รู้ว่าท่อเราไปบุบตอนไหนทุกคนแม่งหายไปครึ่ง ไอ้ เฟรมอ้า ไอ้เหี้ย ขี่ไปพะวงเฟรมไป มาแล้วครับโกป๊อกก็มาแล้ว ลุยลุย ลุยลุยไปจู เข้าไปกันเข้าไปก่อนกันหมดแล้ว โอ้ระวังระวังรถหลังทุกคน รถหลังเขาแรง กว่าเราจะไต่รอบได้ ไม่กล้าไปทุกคนที่รถเยอะจะออกที่หลังเขาด้วยเหรอ เจ๊ พี่แม่งตบตูดคือไหนอ่ะ นะ เขาพากันยกเร็วเร็ว ใส่ทั้งทางอะทุกคน เยี่ยม แก๊งนี้แม่งโคตรเซียนเลยบอกเลย โอ้ออกช้าว่ะ ออกช้าได้เลยทุกคน ตามยากตามยาก ออกช้ามันตามยากว่ะเอ๊ะ ผมว่าแม่งวิ่งสูสีกันหมดว่ะทุกคนแม่งอยู่ที่คนขี่ว่ะเอ๊ะจริงนะ แล้วแต่รอบอ่ะแดกบ้างโดนแดกบ้างว่ะ อยู่ที่ขี่อ่ะอยู่ที่ขี่จริงทุกคน เคอาร์เลย แต่รถคนอื่นไม่มีควันเลยนะทุกคน รถผมแม่งควันท่วมเลย ไอ้เหี้ยต้องเหลี่ยมให้มันทันเพื่อนว่ะไม่งั้นแม่งโดนถ้าอยู่ข้างหลังอ่ะ เหงาเลยอ่ะ นี่แหละจังหวะนี้แหละอ่ะ โอ้ ออกแบบนี้ก็ออกไม่ทันนี้โก แต่ว่า แอล เอส ไอ อาร์ โดนว่ะเฮ้ย แอล เอส ไอ อาร์ โดนว่ะ ทำไมไม่ทันล่ะเลี้ยวไม่ทันเพื่อนทุกคน ยังไม่ได้ปั้นรอบเลยไปกันแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละครับ ผสมสองทีหลายโพด เฟรมกะทีรุดออกอยู่ <laughs> บอกกระเปิดบอกกระรุดอ่ะดูดิ เราว่ามันอยู่ที่เปิดเปิดดีๆป่ะ มันสูสีกันเลยแมนสูสีกันเบิด
ถ้าเปิดก่อนอ่ะได้เปรียบแต่ว่าต้องทางยาวๆ
แมนแมนมันออกยาวอีหลีกว่ามันจะขึ้นกันอ่ะ
รำคาญแล้วไอ้สัตว์พวกมึงเนี่ย เขามาทริปเขาไม่ได้มาซ่อม กูเดินตามรอยพี่เต้าหู้ไอ้เหี้ย
นี่เอ้ยทุกคนนอนล็อกเบาะเราไม่มีเฮียนอนล็อกเบาะไม่รู้หลุดหายตอนไหนละ เบาะก็จะหลุด ฟิล์มก็เปิด ไอ้ช่างท่อ ไอ้เหี้ย ไม่รู้มันเปิดได้ไงไม่รู้มันหลุดได้ไงทุกคนผมก็งง เออไปละโกไปละ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ตอนทริปที่แล้วก็ไม่เปิดไม่อะไรนะทุกคนแต่ว่าทริปนี้แม่งเปิดยับเลย เบาะเปิดเฟรมเปิดยับเลย น้ำมันเรามันแบบมันเยอะอ่ะทุกคนในถังอ่ะแล้ว ตรงระบายอ่ะมันไหลออกเว้ยที่ที่หลังเลยไปเติมเยอะอย่างงี้นะทุกคน แม่งไหลออกเยอะนะ ออกเทนอ่ะ ไหลออกพิมพึ่มเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกกูก็เปิดเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกัน อี พี สองดีกว่า อี พี นี้เอาไว้เท่านี้เลยเนาะ ไป